ยัง กดยังโอเคมา ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตคุณพี่เข้ามากับผมนิดนึง <laughs> ผมขอเครดิตหน่อยครับขอเครดิตหน่อย
ครับ
โอนมัดจำหนึ่งไม่กลัวช่างโกงครับ
ไม่กลัวครับเพราะว่ามั่นใจชอบในการทำรถพ่วง
โอเคขอบคุณมากอันนี้จองมากี่เดือนครับเนี่ย
3 เดือนกว่า
3-4 เดือนเนาะ
ประมาณนี้แหละ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับโอเคเดี๋ยว เรามาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับตัวนี้เรา มาติดพ่วงข้างที่ อำเภอบางบัวทองจังหวัด นนทบุรีนะครับตัวนี้ติดกับ Yamaha M Slash ผมพูดถูกไหม ใช่ไหม M Slash นะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง 4 in 1 4 ใน 1 เดียวนะครับ ตอนนี้เป็นพ่วงข้างธรรมดาอยู่หมุนรอบพ่วงโลกหมุนรอบพ่วงนะครับเป็นพ่วงข้างบรรทุกอยู่นะครับพ่วงข้างบรรทุกตะกร้าจัมโบ้นะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเป็นตัวพ่วงข้าง โดยสารให้ดูก่อนนะครับ โดยสารให้ดูก่อน พ่วงข้างช่างตั้มนะครับเน้นย้ำเสมอว่าเป็นพ่วงข้างป้ายแดงอันนี้ แถมเก้าอี้มาให้ด้วยนะครับใส่เข้าไปเนาะอันนี้จะประกอบให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ ลูกค้าอยากไปขายของถาดเดียว นะใส่เบาะพิงหลังก่อน ใส่ไปก่อน พิงนี้ก่อน
อันนี้
นะ
ยัง
ก็คือ
ยังของน้องยัง
ช่างพยายามรีวิวให้ลูกค้าวิธีการใช้งานนะครับ อยากขายของถาดเดียวนะครับขึ้นไปขายน้ำขายอะไรตรงหน้าโรงเรียน แบบนี้นะครับก็ขายได้ นะครับ ก็ขายได้หรือจะขาย2ถาด VP ยังก่อนนะแป๊บนึงจะขายแค่2ถาดเล็กนะครับ ก็สวมเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ สีอ่ะนี่ประมาณนี้เนาะ2ถาดเล็กคือ เราสามารถนั่งขายของตรงนี้ได้ นะครับประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราเข้าโหมด VIP กันก่อน
เอา
นะครับมาเข้าโหมด VIP
โอ้มันสาธิตเขา
อ่ะสวมเบาะเข้าไป
โอ้มันสาธิตว่า
สวมเบาะเข้าไป เบาะพิง เบาะพิงหลังมีให้นะครับเบาะพิงหลังมีให้ใส่เข้าไป ปึ๊บ ใส่เข้าไปให้ตรงรูเขาจะมีบล็อกของเขาอยู่ นะครับเสร็จปุ๊บหมุนรอบคันเลย ปึ๊บเนี่ยฮะนั่งได้เลยอันนี้เป็นเบาะ VIP แล้วนะครับ หลังคานะครับหลังคาปรับสูงต่ำได้ชั้นตะกร้าเก็บของใต้หลังคานี่ก็สามารถปรับสูงต่ำได้เช่นกันนะครับคุณจะเอาสูงหรือจะเอาต่ำก็ได้นะครับ แบบนี้เหมาะสำหรับไปท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวปิกนิกอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ขายของเต็มรูปแบบกันอ่ะ ถอดเบาะ เดี๋ยวเรามาดูขายของเต็มรูปแบบกันนะครับว่า จะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวช่างจะใส่ถาดใหญ่ให้ดูคือตัวนี้นะครับ ปึ๊บ มีบล็อกใส่ให้เนาะ ปึ๊บ นี่ ใส่ด้านหลัง ด้านข้างนะครับตัวนี้ก็วิดีโอจะยาวนิดนึงนะคุณพี่ใส่ให้เสมอลูกให้เสมอให้เสมอให้เสมอ นะนะครับ
พ่อมาสิ
ใส่ให้เสมอนะครับประมาณนี้ใส่เข้าไป
กำลัง
ห่างๆหน่อยห่างหน่อยห่างหน่อย นี่
นี่กำลังสาธิต
นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
กล้องดู เปิดกล้องดู
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ยฮะพ่วงข้างขายของเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกรณีนี้นะครับว่าด้านข้างเนี่ยในกรณีที่ฝนตกเนี่ยลูกค้าเปียกแน่นอน เรามีกันสาดให้นะครับดึงมา
เออสาธิตอยู่ ลงเฟซอยู่
ดูให้นะครับเรามีกันสาดให้อีกนะครับประมาณนี้เลย
กล้องนี่ไง
ดึงไปดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไป
เอา
กำลังสาธิตไงลงเฟซ
ไม่สุดเลย ไม่ต้องประมาณนี้เลยกันสาดตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่ด้านนะครับด้านหลังเห็นไหมฮะอันนี้คือด้านฝั่งมอไซค์
นี่ดูลูกดู
ด้านข้างนะครับด้านข้าง
ลุงก็สาธิต
นะด้านหลัง
สวยไหมสวยไหมลูก
เนี่ยฮะ
สวยไหม
มีให้อีกมาดูด้านฝั่งมอไซค์ ในกรณีที่เราจอดขายของนะฝั่งมอไซค์ดึงให้ตึงแล้วก็ขันน็อตฝั่งมอไซค์สบายๆเลยชิวๆ และอีกหนึ่งกรณีสมมุติถ้าฝนสาดหนักจริงๆเอาไม่อยู่จริงๆหรือเราจอดรถ เลิกขายกลับบ้านแล้วอยากให้สินค้าเรามิดชิดนิดนึงนะครับตัวนี้ก็สามารถ
เห็นไหมลูกเห็นไหมสวยไหมน่ารักไหม
ถอดทิ้งชายได้ประมาณนี้นี่เห็นไหมฮะ ดูนะ ดูนะสามารถถอดทิ้งชายได้
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อไป
นี่นะฮะ
เดี๋ยวให้ ลุง เดี๋ยวให้ลุงเขาสาธิตก่อน
เห็นไหมฮะเหล็กนี้ก็เก็บเข้าไป นี่ หมุนมาหมุนมา มาดู
ลุงเขาสาธิตก่อน
หมุนมาหมุนมา
สวยไหม
เห็นไหมฮะอันนี้คือเราเก็บเรียบร้อยแล้วเราจอดนะครับ
เนี่ย
ถามว่า
กันฝนลูกนี่กันฝนเห็นไหม
ขออนุญาตนะครับถ้าเราไปนอนปิกนิกไปแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้ เข้ามา สามารถนอนได้นะครับ นอนค้างคืนพักแรมได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำก็ให้เด็กนอนข้างบน ผู้ใหญ่นอนข้างล่างก็ได้นะครับ มี 3 ชั้น 1 2 3 ชั้น นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะโอเคตามนั้นนะครับอ่ะ ปึ๊บ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทุกช่องทางด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook หลัก TikTok YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปเป็น ภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับ
ชอบไหม ลองมาดู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับผม
ชอบเดี๋ยวพาแม่มาเดี๋ยว
ส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยรักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ